ไป ลืมคนที่เคยบอกรัก ลืมทุกๆอย่างมันอ่อนล้าและสับสน นานติดอยู่กับเวลา ทำไมเธอไม่มา เธอหายไปนานเหลือเกินยังไม่ อยู่ แค่เธอบ้างมาใครทำห่างเหิน ผ่านแต่ละวัน ยังงงในใจ มันเกิดอะไร กับรักที่เธอให้มา เธอยังรักฉันหรือเปล่าเธอยังมีรักกันกว่าเพียงแค่ คิดยังปวดร้าว ว่าใจ กลัวกลัวว่าเธอจะทิ้งกันจากไป ลืมคนที่เคยบอกรัก ลืมทุกๆอย่างมันอ่อนล้าและสับสน
มัน
ผีตรงไหน
มันผีตรงไหน
กลัวไงครับ
อ๋อกลัว
กลัวผี
อ๋อเกี่ยวกับผีก็คือ
กลัวผีครับ
กลัวผี
ครับผม
กลัวผี
อ๋อได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ สองคนนั้นครับคิดออกหรือยังฮะ เฟรมพี่รู้ว่าเฟรมมีเพลง
อันนี้เราเราด้วยกันได้ไหม
เออนั่นสิ
ได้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 
แชร์แชร์แชร์
อ่าใช่ใช่
อ่ะ
เวลาเวลาคนตายแล้วไปอยู่ไหนอะฮะ
อยู่บ้านเฟรม
อะไรนะครับ สวรรค์ใช่ไหมครับก่อนก่อนจะไปสวรรค์เราจะมีอะไรอ่ะแบบความเชื่อ
ไม่ไม่ไม่ อยู่วัดเฟรมต้องถามว่าตายแล้วไปเป็นอะไร
อ๋อเออโอเคถามผิดใช่ไหม
ถามผิดนะฮะ
ครับ
ตาย
ตายแล้วไปอยู่ไหน
ตายแล้วไปเป็นอะไรนะฮะ เป็นวิญญาณ
อ๋อครับ
ทำไมเธอถึงไม่รักเรา เปิดเนื้อให้เลยเปิดเนื้อเลยเปิดเนื้อเลยขึ้นมานี่ไม่ใช่ละ ทำไมเธอถึงไม่เหมือนเก่า ทำไมเธอถึงไม่รักเรา ทำไมเธอ มอบทุกอย่าง ให้กับเขา ถูกใช่ไหม ทำไมเธอถึงอารมณ์ดี ทั้งทั้งที่ฉันกำลังเศร้า พย เข้าใกล้เท่าไร เธอก็ไม่เอา เพิ่งได้รู้ มันสูงอะ เราเพิ่งรู้สึก เพราะว่าฉันคือวิญญาณผู้ทุกข์ทรมานหลอกลอนเธอมาตั้งนานไม่รู้ตัวว่าตายฉันได้ตายไปจากใจของเธอ กลายเป็นวิญญาณไร้ความหมาย ตั้งนานแล้ว กลายเป็นคำหลอกลอน คำอ่อนอ้อนกลายเป็นคำให้รำคาญ ต้องอ่อนวอนขอพบหน้าเธอ เหมือนขอเศษทาน ปรากฏตัวให้เธอเห็นที่ใด เธอร้อนใจรีบทักทายแล้วเดินผ่าน ไม่มีแล้วยิ้มแห่งความสุข ตลอดกาล เอาไปบ้างเถอะ
เพราะว่าฉันคือวิญญาณ ที่ทรมาน น้องเธอมานานไม่รู้ตัวว่าตายฉันได้ตายไปจากใจของเธอ กลายเป็นวิญญาณไร้ความหมาย ตั้งนานแล้ว
ขอบคุณครับ ก็
โอ้โหสุดยอดมากนะฮะร้องไปก็
หลายๆคน หลายๆคนที่เคยได้ดู เอ เอฟ แปด มาก่อนนะครับก็จะได้เห็นว่าน้องเฟรมตอนนี้มีพัฒนาการมากขึ้นนะฮะน้องสามารถร้องเสียงหลบได้
มันต้องเป็นประเด็น
พอน้องร้องเสียงหลบทีไรนะพี่นึกถึง นึกถึงตอนน้องอยู่ในบ้านตลอดเลย
ไม่ผมนึกถึงโชว์มากกว่า
โอ้ใช่ใช่ใช่
ว่ามีผีมาด้วยโชว์นี้ <laughs> ผีด้วยผู้หญิง
ใช่
ใช่
มันเหมือนเหมือนเหมือนผีมากเลย
ผมไม่เห็นผมไม่เห็นทีหลังตอนดู
อะไร
ดูวิดีโอ
จริงเหรอ
ใช่
อ๋อแสดงว่าอินมาก
ตอนนั้นแบบเขาอยู่ข้างหลังไง
อ่าแล้วถ้าเฟรมเห็นเธอจะทำไงครับ
เห็นเลยแล้วครับถ้าเห็น ก็ขอไลน์นะ ล้อเล่นล้อเล่น
อ่ะมีเพลงเกี่ยวกับผีไหมฮะ
ผมหมดแล้ว
มีไหม มีมีเสนอไหมข้างล่างมีมีคิดไอเดียออกไหมฮะ
อะไรนะครับ
ผีโลงเย็นผีโลงเย็นอ่ะเฟรมผีโลงเย็นน่ะเหรอ
ยกให้เฟรม อะไรนะน้องบอกว่าเปิดเนื้อให้น้อง
ผีโลงเย็นนะฮะ
คิดไว้อีกนะฮะนอกจากผีโรงเรียนมีผีอะไรอีกนะครับ
อยู่โรงพยาบาลนั้นแสนยากเข็ญ ไม่มีใครเห็นใจพวกเรา อยู่อย่างคนที่ไร้ญาติขาดมิตร เราเลยไม่คิด จะรักใคร ชอบมองเราในแง่ไม่ดี ชอบเหยียดหยามพวกเรายิ่งนัก เศร้าใจ สิ้นดี หลงรักสาวสักคน สักคนเขาไม่สนใจเราไม่สนใจเราชีวิตจำต้องเศร้า เพราะเราเป็นผีโรงเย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 ็นผีผีโรงเย็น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 
อ่าอ่า
ผีโรงเย็น
อ๋อ
มันต้องผีอย่างนี้
ผีโรงเย็นมันมีความหมายไหมครับ
ผีโรงเย็นก็หมายถึงพวกเอ่อผีแบบเพลงนี้เขาหมายถึงเกี่ยวกับน่าจะน่าจะเกี่ยวกับโรงพยาบาลบ้านอยู่ใกล้โรงพยาบาล แล้วก็
เฟรมเคย
ทำงานที่ห้องดับจิตอะไรเงี้ยประมาณเนี้ย
อ๋อ ใช่ไหมฮะ
อือฮึ